พลพรรคนักปรุง พลัส
และเมื่อพูดถึงเค้กนะครับแป้งสำคัญมากครับพลใช้แป้งตราระฆังครับซึ่งวันนี้เป็นตัวนี้ครับแป้งตราระฆังสีม่วงเป็นแป้งเค้กครับแป้งเค้กตัวนี้ผลิตจากเมล็ดข้าวสาลีเกรดพรีเมียมนะครับแล้วก็ทำการวิจัยร่วมกับผู้ผลิตแป้งชาวยุโรปนะครับเพื่อให้ได้แป้งที่มีคุณภาพดีมากๆลักษณะของแป้งเค้กเนี่ยครับจะต้องโปรตีนต่ำเพราะว่าถ้าเกิดโปรตีนสูงเนี่ยเวลาที่เราทำเค้กออกมาบางทีจะเป็นไตหรือว่าจะแห้งเหนียวไม่อร่อยนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้แป้งที่มีโปรตีนต่ำเนี่ยเราจะได้เนื้อเค้กที่เบานุ่มฟูเรียกว่าอร่อยมากทีเดียวครับเดี๋ยวพลจะชั่งแป้งตวงออกมานะครับพร้อมกับร่อนไปด้วยเราใช้ทั้งหมดหกสิบห้ากรัมนะครับหลังจากนั้นเค้กตัวนี้ทำง่ายมากครับเราจะทำเป็นสาม layer นะครับพลเตรียมพิมพ์เค้กไว้แล้ว วันนี้เราใช้พิมพ์ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับผม ฉีดสเปรย์น้ำมันแล้วก็รองด้วยกระดาษไขใช้ทั้งหมดสามพิมพ์ด้วยกันนะครับสำหรับไฟที่ใช้ในการอบ สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสโปรแกรมไฟล่างไฟบนและขั้นตอนในการตีเค้กง่ายมากครับเป็นแบบขั้นตอนเดียวนะครับเราจะผสมทุกอย่างลงไปพร้อมๆกันเลยครับเราจะใช้กาแฟผงครับใส่น้ำให้น้อยที่สุดเท่าที่ใส่ได้นะครับน้ำเยอะจะทำให้เนื้อเค้กออกมาไม่สวยนะครับถ้าคนแล้วเขาละลายแล้วก็ใช้ได้เลยครับสูตรนี้เราใช้ไข่ทั้งหมดสี่ฟองครับน้ำตาลใส่ลงไปเลยครับกลิ่นวานิลาครับนมสดครับเกลือครับสารเสริม เอส พี ครับแป้งเค้กตราระฆังสีม่วงตีให้ส่วนผสมฟูดีครับ เราจะตักส่วนผสมออกมาเล็กน้อยครับใส่ลงไปในส่วนผสมกาแฟครับคนให้เข้ากันครับ แล้วค่อยใส่กลับลงไปครับหลังจากนั้นก็แค่ตีต่อแค่ให้กระจายทั่วดีพอแล้วครับถ่ายส่วนผสมใส่ลงในพิมพ์นะครับ พิมพ์หนึ่งอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมนะครับเสร็จแล้วเคาะเบาๆสองครั้งครับ นำเค้กของเราเข้าอบได้เลยครับ หอมกลิ่นกาแฟไปทั่วครัวเลยนะครับในระหว่างที่เดี๋ยวเราจะเอาเค้กออกมานะครับจากพิมพ์แล้วก็พักให้เย็นลงซึ่งใช้เวลาไม่นานเนื่องจากว่าเค้กชิ้นเล็กนะครับเราก็จะมาตีส่วนประกอบของตัวบัตเตอร์ครีมที่เราจะใช้ปาดระหว่างชั้นแล้วก็ข้างตัวเค้กและด้านบนครับก่อนอื่นเราจะละลายผงกาแฟกับน้ำสะอาดนะครับค่อยๆหยดลงไปนะครับเอาแค่ละลายได้ก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องใส่หมด นำไปผสมกับนมข้นหวานครับ ในโถตีนะครับใส่เนยลงไปครับตีให้นุ่มขึ้นเล็กน้อยครับ พอนุ่มขึ้นแล้วนะครับใส่ shortening ครับ ตีให้ฟูดีนะครับ สูตรนี้เราไม่ใช้น้ำตาลไอซิ่งนะครับ เราจะใช้นมข้นหวานที่เราผสม กาแฟเข้มข้นลงไปครับ ตีเบาๆให้เข้ากันครับ เข้ากันดีแล้วหยุดเลยครับ บัตเตอร์ครีมของพลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอามาปาดระหว่างชั้นเค้กด้านบนและด้านข้างกันครับ ด้านบนก็ตกแต่งด้วย แมคคาเดเมียครับ ในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะเอาเค้กไปพักในตู้เย็นแล้วมาทำคาราเมลกันครับนำวิปปิ้งครีมนะครับใส่หม้อครับแล้วก็ไปตั้งไฟให้ร้อนในขณะที่เราตั้งไฟนะครับในกระทะนะครับเราจะใส่น้ำตาลเพื่อละลายให้เป็นคาราเมล เอาละครับวิปครีมของเราเริ่มร้อนๆแล้วนะครับเห็นไหมฮะควันขึ้นแล้วปิดไฟยกออกจากความร้อนเลยครับ คาราเมลของเราสีเข้มแล้วนะครับปิดไฟเลยครับผมเททีละน้อยครับ การเทครีมลงไปเป็นการลดความร้อนนะครับ ตอนนี้เราปิดไฟแล้วนะครับใส่ไวท์ช็อกโกแลตครับผม ความร้อนจากคาราเมลจะทำให้ช็อกโกแลตค่อยๆละลายนะครับพอช็อกโกแลตละลายดีนะครับเราใส่เนยลงไปครับเนยนะครับจะช่วยทำให้ คาราเมลมีสีที่เงาขึ้นนะครับก่อนที่เราจะราดเค้กนะครับตัวเนี้ยครับ ควรจะอยู่ที่อุณหภูมิห้องนะครับเราลองใช้นิ้วสัมผัสดูถ้าเผื่อสมมุติเขายังร้อนเกินไปนะครับเราต้องคนให้เย็นลงครับเมื่อเย็นลงดีแล้วนะครับที่อุณหภูมิห้องนะครับเราจะนำใส่ถุงบีบเพื่อให้เราทำงานได้ง่ายแล้วก็โรยหน้าเค้กเลยครับเคลือบด้วยคาราเมลเสร็จแล้วเราจะให้คาราเมลเย็นขึ้นอีกนะครับโดยการนำไปแช่เย็นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับ เอาละครับเสร็จเรียบร้อยครับเค้กง่ายๆนะครับประกอบไปด้วยส่วนประกอบที่หลากหลายนะครับลองทำกันดูครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ